สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพตอนนี้ก็มาเจอกับ การ ดัดไฟเช็คของเรานะครับนี่ครับไฟเช็ค ของเรามีอยู่3อัน อันแรกสีขาวอันที่2สีฟ้า อันที่3ดัดแล้วแต่ว่าไม่ค่อยสวยเดี๋ยวใช้งานได้เหมือนกันครับ เอาต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตการดัดไฟเช็คนะครับเอาเชิญ คนดัดของเราครับ
พี่ตุ๊กติ๊กครับ
ผมคือ ตุ๊กติ๊กครับตุ๊กติ๊กเลยหน้าครับดูหน้าก็รู้แล้วครับเด็กที่ไหน แล้วใช่ไหมครับโอ้โห เริ่มนะครับขั้นตอนที่1ครับครับ เอาเชิญชมได้เลยครับ ขอไฟเช็คเผาที่ไฟเช็คอันสีฟ้าก่อนนะครับต้องเอาแก๊สออกหมดก่อนนะครับไม่ได้ครับเพราะว่าพิธีกรก็เคยเจอมาแล้ว พอดัด เพราะว่าจุด มันทุใส่ที่นั่นเลย
ที่นั่น
ออกมาเลยที่นั่นนะมันทุใส่เลย หน้าเหบางคนก็หน้าเหครับ เดี๋ยวก็หลบทันบางคนก็หลบทัน เผาเข้าไปครับโอ้โหเผาเข้าไปเลยครับโอ้โหตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะทำอะไรเป็นตอนที่2โอ้ลืมไม่เลยครับ
พิธีกรไม่
ไม่รู้จะเสียหายไหมครับตอนนี้ เริ่มก่อนครับพอเลยครับผมว่าดัดได้เลยครับ ใส่ถุงมือครับไม่ทันผมว่าเอามันเย็นเสียโกนเดี๋ยวใส่งั้นครับโอ้โหลื่นครับลื่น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  ดัดแล้วโอ้โหร้อน <laughs> พิธีกรมาทำที่หมายแล้วครับ พิธีกรว่า พิธีกรว่าที่หมายแล้วผมว่า ที่หมายจริง ที่หมายจริงๆครับผมว่า เดี๋ยวครับดูครับดูครับโอ้โหเป็นเกลียวเลยครับโอ้โหตอนนี้พี่กบจิบ โอ้ยน่าจะจิบหมายผมว่าครับ ดึงครับดึงดึงโอ้โห โอ้ยดึงเลยครับ
ร้อนครับ
ขาดนะครับขาดนะครับขาดที่1ขาดที่2เป่าลมด้วยครับเป่าลม อย่าแห้งเร็ว
เปี้ยง
ดูนะครับดูนะครับ ดูครับดูครับท่านผู้ชมดูครับดู สงสัยอย่าลืมใส่ไส้ไปนะครับ รูด
มันร้อนครับ
ปิดตายเลยนั้น ปิดตายเลยนั้น ใช่เดียวนั้น
ไปได้แก๊ส
พิธีกรเร่งตายเลยเว้ย
โอ้โหครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับครบเกิดพูดผิดไปนิดนึงครับ
พอดีมีคลิปไหมครับ
เดี๋ยวเราจะไปผัดไส้หมูกันต่อไปนะครับกันตอนที่2เจอครับเจอครับเจอน้ำมันหอยครับน้ำมันหอยไปแล้วครับโอ้โห ตอนนี้เต้าต้มกันเดือดไปแล้วครับ เดี๋ยวผัดไส้หมูใส่หมูครับ
ร้อนแน่เด่น
เราผัดก่อนเราไปลวกเอาไหมหรือว่าพือ
เช็คว่าร้อนจังเลยเสียวดีจังเลย
เดี๋ยวพัดก่อนเดี๋ยวไปลวกเพื่อเปล่า
ไม่ลวกเอายังไม่ลวกยัง รสดีหมดแล้วครับโอ้ท่านผู้ชมรสดีหมดจริงๆครับ รสดีอีกแล้วครับ นี่มันน้อยอย่างเดียว เดี๋ยวเราก็ทำได้ครับ มีครูหัวเทียมขึ้นล่ามาแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ขึ้นล่ามาแล้วหัวเทียม ดูครับหัวเทียมของเรา
เยี่ย ร้อนแรงว่ะ
นิ่งไหม
ผมอยู่ตาม